สวัสดีค่ะชาลรถมาสเตอร์พักพิลาพรพลอยวรานนท์นะคะ ชื่ออาจจะยาววันนี้ขอเรียกตัวเองสั้นๆว่าทรายนะคะ ก็ตัวเองค่ะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดามาตลอด แต่ก็เริ่มต้นด้วยการหลังจากจบการศึกษาก็เป็นพนักงานประจำค่ะนะแล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนผันตัวเองมาเป็นเซลล์นะคะ และเมื่อเป็นเซลล์เสร็จแล้วเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็เปิดธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวทำมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร มินิมาร์ทซักรีดนะคะ รวมไปถึงสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ และพลาดไม่ได้เลยค่ะ อาชีพที่หลายๆคนเคยผ่านมาเหมือนกัน นั่นคือเซลล์ขายประกันทำอยู่พักหนึ่งไปไม่รอดนะคะ รู้สึกไม่ชอบ ก็มีคนมาชวนให้เข้ามาฟังเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย เห็นโอกาสค่ะ ก็เข้าไปร่วมทำอยู่ประมาณ 3-4 ปีนะคะทำมา2เครือข่ายนะ แล้วก็ทำอย่างตั้งใจแต่รู้สึกว่าไปไม่รอด ในขณะที่กำลังตัดสินใจว่า จะต้องเลิกทำแล้วล่ะ ไม่อยากยุ่งกับธุรกิจนี้แล้วนะคะ มันไม่น่าจะใช่ตัวฉัน มันไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะต้องไปทำให้ใครอึดอัด ในวันนั้นค่ะ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว มีเพื่อนคนหนึ่งเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่น แล้วบอกว่า ให้ไปเป็นเพื่อนทดลองทำหน้าผลิตภัณฑ์จากเกาหลี และมันเป็นผลิตภัณฑ์เครือข่ายด้วยสินะคะ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนค่ะ กลัวจะถูกหลอกนะคะ ก็เลยไปเป็นเพื่อน ก็ไปเจอกับผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งหน้าสวยมาก ปิ๊งเป็นประกายเลยค่ะ ที่นั่นนะคะไซก็เห็นมีผลิตภัณฑ์2กล่องค่ะ กล่องหนึ่งเขียนว่า Evening Care 4 Set และอีกกล่องหนึ่งเขียนว่าเซต6นะคะ โอ้ นั่นคือครั้งแรกที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ชื่อ Atomy นั่นเอง วันนั้นค่ะ2กล่องที่เปิดมาปรากฏว่าผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด10ชิ้น โอ้โห บอกตัวเองว่าชีวิตมันต้องลำบากยากเย็นขนาดนั้นเชียวหรอ แต่ก็อดทนนั่งทำหน้าไปนะคะ หลังจากที่ทำหน้าเสร็จค่ะ เราก็พบว่าเฮ้ยผิวหน้าเราเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะคะ และ วันนั้นนะคะ ก็ยังไม่ตัดสินใจทำนะคะ นั่งทำเนี่ยมือชาเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองกอดอกแน่นมาก กลัวของจะเข้านะคะกลัวว่าจะต้องกลับไปทำเครือข่ายอีก ฉันไม่เอาอีกแล้ว เวลาผ่านไปจากวันนั้นค่ะ ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ระหว่างทางนั้นเพื่อนๆที่รู้จักก็มาเห็นความเปลี่ยนแปลงของหน้าเรา มาลองใช้สินค้านะคะ แล้วก็กลับไปซื้อเองค่ะ เวลาผ่านไปค่ะ แต่ละคนสั่งซื้อเองตามธรรมชาติของพวกเขาเลยนะคะ มันเลยทำให้ตัวใจเริ่มมีรายได้จากธุรกิจนี้นะคะ เป็นรายได้เล็กๆนะคะ ก็ยังไม่เชื่อค่ะ ไม่ใช้ ไม่ชอบไม่กล้าบอกต่อใคร เวลาผ่านไปอีกค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาประมาณ3ปีกว่า วันนี้เลิกเถียงกับตัวเองเด็ดขาดแล้วค่ะ ว่าธุรกิจอะโทมี่ใช่หรือไม่ วันนี้ถ้าหากว่าสินค้ามันดีขนาดนี้แล้วราคาตอบโจทย์ชีวิตได้ขนาดนี้ทำให้ชีวิตของเพื่อนๆและตัวเราเองดีขึ้น และที่สำคัญไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน ใจภูมิใจมากกับการทำธุรกิจนี้นะคะและภูมิใจในการบอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆแต่วันนี้ค่ะไม่มีใครคาดคิดโควิด -19 ทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปจริงๆหลายๆท่านคงจะต้องทำงานอยู่กับบ้านหลายๆท่านนะคะจะต้องดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายแล้วก็บ้านช่องนะคะในเมื่อ โควิดมันมาอย่างนี้ค่ะตัวใจวันนี้ขออนุญาตแปลงกายนะคะสวมบทบาทแม่บ้านสมัยใหม่ฉลาดเลือกฉลาดใช้แล้วก็ฉลาดที่จะ บอกกล่าวสิ่งดีๆในชีวิตให้กับเพื่อนๆที่รู้จักนะคะการดูแลความสะอาด ทั้งร่างกายและบ้านเป็นเรื่องสำคัญนะคะวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะต้องอาบน้ำเราจะต้องมีตัวช่วยในการทำความสะอาดคืออะไรสบู่ใช่ไหมคะถ้าเราจะสระผมตัวช่วยในการสระผมก็คือแชมพู นะคะจะล้างจานก็จะต้องใช้น้ำยาล้างจานสิ่งที่เราคาดหวังจากการใช้ตัวช่วยเหล่านี้คืออะไรคะฟองต้องเยอะต้องทำความสะอาดได้ กลิ่นต้องหอมและราคาต้องไม่แพงถูกไหมคะ และวันนี้ค่ะสิ่งที่ทรายจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันก็คือผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มของอะโทมี่นั่นเอง วันนี้ใครไม่ใส่เสื้อผ้าบ้างคะ คงจะไม่มีและใส่เสื้อผ้าใครไม่ซักผ้าบ้างไหมคะก็น่าจะไม่มีเช่นกันค่ะการที่เราซักผ้าปัจจุบันนี้มีเครื่องซักผ้านะคะหลายๆบ้านก็ใช้เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มือของเราไปสัมผัสกับผงซักฟอกเพราะผ้าบางชนิดเป็นผ้าบางที่ไม่สามารถจะลงเครื่องซักผ้าได้นะคะ ทีนี้การที่ใช้มือซักเราต้องสัมผัสกับผงซักฟอกมันเลยทำให้มีปัญหาค่ะแล้วใครเคยเจอประสบการณ์อย่างไรบ้างซักผ้าแล้วปรากฏว่ามือค่ะลอกแห้งแดงแตกบางท่านแพ้มากขนาด เป็นน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาเลยทีเดียวปรากฏว่าค้นพบค่ะว่ามันเกิดจากการที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆโดนท้องตลาดเนี่ยค่ะเขาใส่สารเคมีอันตรายทั้งหมด5ชนิดใส่เพื่อที่จะทำให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคค่ะที่ชอบฟองเยอะๆนะคะแล้วก็ต้องการซักเพื่อซักผ้าเนี่ยค่ะเพื่อให้ผ้าสะอาดไวไม่มีกลิ่นต่างๆนะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยเลือกใส่สารลดแรงตึงผิวค่ะ ใส่เข้าไปเพื่อลดแรงตึงผิวของน้ำแล้วก็เพื่อจะตอบโจทย์ทำให้การซักผ้าของเรามีฟองเยอะๆนั่นเองนะคะ ฟองเยอะๆส่วนใหญ่พอเราเห็นฟองเยอะก็จะรู้สึกว่าเรา ได้รับความสะอาดจากผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะแต่สารลดแรงตึงผิวเนี่ยค่ะมันจะมี2ส่วนส่วนหนึ่งคือส่วนที่ละลายในน้ำซึ่งจะไม่ค่อยมีอันตรายกับร่างกายของคนเราเท่าไหร่นักแต่อีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนที่ละลายในไขมันตัวนี้ค่ะเป็นสารเคมีที่มันสลายตัวได้ยากเมื่อเราซักผ้าเสร็จแล้วปล่อยน้ำลงไปในแหล่งน้ำมันจะทำให้เกิดน้ำเสีย ต่อไปตัวที่2ค่ะฟอสเฟต ฟอสเฟตใส่เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนเสื้อผ้าเรานะคะฟอสเฟตตัวนี้ก็ละลายในน้ำ ละลายยากจริงๆนะคะมันเลยทำให้น้ำเสียและสิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นอันตรายต่อไปสารฟอกขาวใส่เข้าไปก็เพื่อให้กำจัดรอยเปื้อนคราบฝังลึกต่างๆนะคะ และใส่เข้าไปเพื่อ บางทีเสื้อผ้าเราเนี่ยค่ะเลอะคราบเปื้อนต่างๆที่ออกยากสารฟอกขาวตัวนี้สังเกตง่ายๆค่ะ มันจะพอใส่เข้าไปสมมติว่าเราเทลงไปบนเสื้อผ้าเนี่ยค่ะมันก็จะไปทำให้ คราบเนี่ยหลุดออกไปได้ง่ายแต่สารตัวนี้ค่ะส่วนใหญ่กลิ่นจะแรงนะคะหลายๆท่านที่เคยได้ลองใช้ก็คงจะสังเกตได้ว่าวันไหนที่เราใส่เสื้อผ้าที่เราใช้สารฟอกขาวอย่างเงี้ยเข้าไปกลิ่นมันจะอยู่กับเราทั้งวันเลยค่ะและกลิ่นเนี้ยค่ะเมื่อเราสูดไปเรื่อยๆมันจะเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจและตัวสารฟอกขาวเนี่ยค่ะเอาออกจากเสื้อผ้าซักออกไปเนี่ยยากมากนะคะมันจะคงอยู่และเสื้อผ้าที่มันสัมผัสกับผิวหนังของเราอะค่ะถ้าสารพวกนี้ มันซึมเข้าไปในผิวหนังของเราและสะสมมันจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังของเรานะคะสารตัวที่4ค่ะสารฟลูออเรสเซนซ์นะคะตัวนี้คุ้นๆไหมคะมันอยู่ในหลอดไฟหลอดนีออนนั่นเองนะคะสารฟลูออเรสเซนซ์เนี่ยจะทำให้ ประกายขาวที่เราเคยได้ยินค่ะ ขาวโอโมนะคะแต่มันก็เป็นอันตรายมากๆจริงๆนะคะมันจะทำให้ผ้าขาวมันรักษาสีให้สีของผ้าสดแต่ถ้ามันสะสมอยู่ในร่างกายเราผ่านทางเสื้อผ้าเราเนี่ยนะคะมันจะเป็นสารที่ทำให้เราเป็นมะเร็งได้นะคะและจะทำให้ผิวหนังของเรามีอาการแพ้และระคายเคืองขาดไม่ได้ค่ะพาราเบนพาราเบนคือสารกันบูดนั่นเองนะคะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราของยีสต์ของแบคทีเรียนะคะเพื่อมาให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเน่าเสียบูดได้เร็วนะคะแต่พาราเบนตัวนี้ค่ะ ปัจจุบันที่อเมริกาสั่งห้ามผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีส่วนผสมของพาราเบน นำเข้าไปขายในอเมริกาเรียบร้อยแล้วเพราะมันเป็นอันตรายนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะถ้าเราได้รับพาราเบนสะสมอยู่นานๆจะก่อให้เกิดอาการแพ้อีกแล้วเห็นไหมคะนะคะ อาการแพ้ระคายเคืองและเป็นอันตรายต่อต่อมไร้ท่อที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนนะคะโอ้โหเคมีอันตราย5ชนิดนี้ฟังแล้วมั่นใจไหมคะมั่นใจว่าผ้าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยฟองต้องเยอะนะคะจะต้องทำให้ผ้าเราขาวได้แต่ สิ่งหนึ่งที่ได้มากับฟองเยอะผ้าขาวกลิ่นแรงๆอย่างเงี้ยค่ะนั่นคืออันตรายที่มันสะสมแล้วทำให้สุขภาพร่างกายของเราในระยะยาวไม่ดีเลยนะคะวันนี้ค่ะสารยาขอแนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าค่ะซึ่งปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเรานะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่เนี่ยมีสีเป็นยังไงนี่วันนี้จะมาเทให้เห็นกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่ มีความใสค่ะแต่เข้มข้นมากๆเห็นไหมคะเพราะอะไรผลิตภัณฑ์อะโทมี่ปราศจากสารอันตรายทั้ง5ชนิดที่เมื่อกี้ใส่เล่ามา นอกจากนั้นนะคะก็ยังปราศจากสีสังเคราะห์และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผสมจากสัตว์ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่ปราศจากสารฟอกขาว วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า มันปราศจากสารฟอกขาวจริงหรือเปล่านะคะโดยจะใส่น้ำค่ะลงไปในแก้ว2ใบนะคะและ แก้วใบแรกจะใส่ผงซักฟอกค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีสารฟอกขาวอยู่ในนี้นะคะและแก้วที่2จะใส่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่นะคะ เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์อะโทมี่ปราศจากสารฟอกขาวจริงๆนะคะเบตาดีนจะทำปฏิกิริยากับสารฟอกขาวนะคะ เราจะหยดเบตาดีนลงไปในแก้วทั้ง2ใบในปริมาณเท่าๆกันช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5และในผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ก็เช่นกัน1 2 3 4 5เท่าๆกันเลยนะคะและก็จะใช้หลอดคน นะคะใบนี้ ใส่ผงซักฟอกนะคะและใบนี้ของผลิตภัณฑ์อะโทมี่สังเกตไหมคะในแก้วใบนี้ที่ใส่ผลิตภัณฑ์ซักผ้า สีของเบตาดีนหายไปแล้วค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์หนึ่งค่ะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่ปราศจากสารฟอกขาวจริงๆเพราะฉะนั้นใช้ได้ปลอดภัยสบายใจนะคะแต่บางท่านอีกละค่ะไม่มีสารฟอกขาวไม่มี สารลดแรงตึงผิวต่างๆแล้วมันจะซักได้สะอาดและปลอดภัยจริงเหรอได้สิคะเพราะอะโทมี่ค่ะเลือกใช้ สารสกัด3ชนิดที่มีคุณสมบัติเหมือนสบู่ค่ะตัวแรกสารสกัดคูเลียมันคือต้นสบู่ค่ะและตัวที่2ค่ะสารสกัดจากประคำดีควายนะคะประคำดีควายตัวนี้เป็นสมุนไพรที่สมัยโบราณนะคะบ้านเราใช้ทำสบู่และแชมพูนะคะและตัวที่3ค่ะสารสกัดจาก soapwort นะคะซึ่งรากศัพท์ตัวนี้ค่ะมาจากคำว่าโซฟานะคะเป็นรากศัพท์จากภาษาลาตินซึ่งก็แปลว่าสบู่อีกนั่นเองเท่ากับเราใช้สบู่3ชนิดนะคะมา ซึ่ง3ชนิดเนี่ยค่ะมีสารซาโปนินเหมือนกันนะคะสารซาโปนินเนี่ยค่ะคุณสมบัติของเขาคือการช่วยลดแรงตึงผิวซึ่งมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะมันจึงทำให้เกิดฟองในขณะที่ฟองเยอะเนี่ยก็ยังทำความสะอาดได้ด้วยและตัวที่2ค่ะที่อะโทมี่เลือกใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์นั่นคือเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาทางกรมอนามัยของประเทศเราค่ะได้มีคำแนะนำนะคะว่าให้เอาเบกกิ้งโซดามาล้างผักผลไม้เพื่อกำจัดคราบเคมีที่ตกค้างอยู่บนผักผลไม้ขนาดรับประทานได้ขนาดนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่ามันปลอดภัยเหลือเกินเพราะเบกกิ้งโซดามีความเป็นด่างอ่อนๆนะคะแต่มันสามารถมีความสามารถในการขจัดคราบได้และปลอดภัยสุดๆไปเลยนะคะตัวต่อไปค่ะมันคือสารไพทอนไซด์ที่สกัดจากต้นสนนะคะ ต้นสนเนี่ยค่ะต้นไม้ชนิดนี้เขาจะผลิตสารไพทอนไซด์ออกมาเพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียต่างๆมันยังเป็นน้ำมันหอมระเหยชนิดหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมๆอ่อนละมุนด้วยนะคะเอาละค่ะ หลายๆท่านได้เห็นแล้วนะคะว่ามันเข้มข้นปลอดภัยได้ขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าอะโทมี่ใช้ได้ทั้งซักเครื่องและซักมือนะคะปลอดภัยซักมือก็จะไม่ทำให้มือเราแห้งแตกคันนะคะและถ้าบางบ้านบอกว่าฉันไม่ใช้ทั้งเครื่องไม่ใช้ทั้งมือซักก็อาจจะใช้คนที่บ้านซักก็ได้สบายดีนะคะแล้วต้องใช้ปริมาณขนาดไหนถึงจะพอดีล่ะคะนี่เรามีตารางให้ดูนะคะตารางการใช้ซึ่งตารางนี้จะถูกติดอยู่บนฉลากข้างหลังของขวดนะคะ โดยที่เราสามารถนะคะ มีฝาค่ะฝาของผลิตภัณฑ์เราเนี้ยสามารถใช้เป็นตัวตวงได้นะคะ ถ้าเราเทผลิตภัณฑ์เต็มๆฝานี้นั่นคือปริมาณ60 มิลลิลิตรนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องใส่เต็มเพราะอย่างที่บอกผลิตภัณฑ์เราเข้มข้นมากๆนะคะเราจะใช้ปริมาณแค่ 1/3 สำหรับปริมาณผ้าที่น้อยกว่า5กิโลนะคะซึ่งปริมาณ 1/3 นี้นะคะก็จะประมาณ20มิลลิลิตรตามรูปภาพนะคะและถ้าหากว่าผ้าเยอะหน่อยประมาณ 6-9 นะคะก็ใช้อยู่ประมาณไม่เกินรอยขีดบนนี้นะคะไม่เกิน40มิลลิลิตรนะคะและถ้าบ้านไหนซักผ้าเยอะๆนะคะก็เนี่ยค่ะอยู่ประมาณ40มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ จัดใหญ่ให้เยอะคืออะโทมี่นั่นเองขวดนี้ค่ะบรรจุ2กิโลถูกขายในราคาปลีกนะคะ410บาทราคาสมาชิก330บาทและมี PV 4,400 PV นั่นเองหลายๆท่านค่ะเคยไหมคะซักผ้านะคะซักผ้า ผ้าเช็ดตัวค่ะแล้วก็เอามาเช็ดตัวนะคะครั้งแรกที่สัมผัสนะคะปรากฏว่า โอ้โหพอเช็ดตัวเข้าไปแล้วทำไมมันเจ็บจังเหมือนเอากระดาษทรายมาเช็ดเลยตัวใจเคยค่ะเนื่องจากว่าวันนั้นซักผ้าแล้วลืมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะดังนั้นน้ำยาผลิตภัณฑ์ซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มเขาคือคู่จิ้นที่ขาดกันและกันไม่ได้จริงๆนะคะวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือน้ำยาปรับผ้านุ่มอะโทมี่ค่ะ หลายๆท่านเหมือนกันยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าเนื้อน้ำยาของเราเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ใส่จะขอเทให้ดูเลยนะคะผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอยากให้เห็นสีและเนื้อน้ำยาของปรับผ้านุ่มเรานะคะ นี่สีขาวค่ะเป็นเนื้อขุ่นๆนิดนึงนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มของอะโทมี่ค่ะคุณสมบัติของเขาค่ะเรื่องความปลอดภัยไม่แพ้คู่จิ้นเขาเลยนะคะ ปลอดภัยจากทั้ง5เคมีทั้งที่พูดมานะคะและเขายังมี จุดเด่นของเขานั่นคือน้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะคะใช้สารสกัดจากต้นปาล์มและฝ้ายค่ะที่จะช่วยทำให้ผ้านุ่มนะคะแล้วก็รักษาเส้นใยของผ้าถนอมอายุการใช้งานของผ้าของเรานะคะให้ผ้าเราสดใสนะคะแล้วก็มีอายุยาวนานนะคะและจุดเด่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มของเราอีกอันหนึ่งคือเทคโนโลยี OMS ค่ะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับกลิ่นนะคะทำให้กลิ่นคงอยู่ยาวนานนะคะและทำให้ผ้าของเรานุ่มติดกับเนื้อผ้า OMS คืออะไรOMS คือเทคโนโลยีที่น้ำหอมชั้นนำของฝรั่งเศสอะค่ะเขาใช้ผลิตน้ำหอมของเขานะคะมันทำให้กลิ่นคงอยู่ยาวนานโดยกลิ่นจะถูกแบ่งออกเป็น3ระดับค่ะระดับแรกนะคะคือ top note มันจะให้กลิ่นเป็นกลิ่นแรกในขณะที่เราซักผ้าเนี่ยค่ะอ่อนนุ่มๆละมุนละมุนนะคะซึ่งถูกสกัดมาจากเกรปฟรุตและพีชค่ะนะคะต่อไปค่ะเป็น middle note ค่ะกลิ่น middle note เนี่ยค่ะถูกสกัดมาจากกุหลาบค่ะดอกมะลิและกระดังงามันเลยให้ความรู้สึกน่าหลงไหลนะคะน่าค้นคว้านะคะว่าแหมกลิ่นนี้มันหอมมันจะถูกโชยออกมาตอนที่เราซักผ้านั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะกลิ่นสุดท้ายคือกลิ่น last note กลิ่นนี้จะคงอยู่ติดกับผ้าเรานะคะในขณะที่เราซักผ้าเสร็จแล้วเอามาแขวนไว้ในตู้กลิ่น last note จะกลุ่นอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราและเมื่อเราหยิบผ้ามาใช้กลิ่นนี้จะติดตัวเราไปมันสกัดมาจากพิมเสนอัลมอนด์และต้นมาสซึ่งก็เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ความเข้มข้นนะคะเห็น น้ำใสๆอย่างนี้นะคะมันเข้มข้นมากกว่าผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มบนท้องตลาดทั่วไปถึง3เท่านะคะทำให้ผ้าเราหอมนุ่มนะคะแม้จะใช้น้อยนะคะมาดูปริมาณการใช้กันดีกว่าค่ะเหมือนกันนะคะผลิตภัณฑ์ของเรา จะมีฝาค่ะเป็นตัวช่วยตวงนะคะถ้าเราเทเต็มๆนั่นคือ100มิลลิลิตรซึ่งลองดูตามตารางสิคะความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะค่ะตัวเองตอนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครั้งแรกเชื่อไหมคะด้วยความเคยชินค่ะเราเทผลิตภัณฑ์นี้ลงไปในช่องในเครื่องซักผ้าค่ะเทเต็มเครื่องเต็มช่องเลยนะคะแหม รู้อย่างนี้เราอ่านฉลากก่อนดีกว่าเพราะความเข้มข้นของเขาอะค่ะใส่นิดเดียวเองนะคะ ดูค่ะที่ตารางผ้า5กิโลค่ะใส่แค่ 5-7 มิลลิลิตรเท่านั้นเองนะคะแล้วดูในขีดนี้ค่ะถ้าตรงข้างล่างนี้ค่ะมันประมาณ25มิลลิลิตรนะคะเพราะฉะนั้น สมมุติว่าบ้านไหนที่ผ้าเยอะๆค่ะประมาณ 7-10 กิโลขึ้นไปดูตามตารางนะคะ เราใช้ผลิตภัณฑ์แค่ 18-22 มิลลิลิตรเท่านั้นเองยังไม่ถึง เศษ1/3ของฝาเลยนะคะเพราะฉะนั้นจัดใหญ่ให้เยอะและเข้มข้นประหยัดมากนะคะ ขวดนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะมาไม่แพ้คู่จิ้นเขานะคะ เท่าๆกันเลย2กิโลค่ะนะคะในราคานะคะผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มราคาปลีก370ราคาสมาชิก300บาทพร้อม PV 3,000 PV ลองคิดดูสิคะปริมาณขนาดนี้นะคะใช้เป็นปีก็ไม่หมดนะคะและก่อนจากกันวันนี้ค่ะเราจะมีเทคนิคการซักผ้าในฤดูฝนในหน้าฝนนะคะถึงแม้ตอนนี้เดือนเมษาหน้าร้อนขนาดนี้แต่ฝนก็ตกตลอดเลยนะคะ 2-3 วันตกทีนะคะเพราะฉะนั้นจะซักผ้ายังไงไม่ให้มีกลิ่นอับนะคะ1ค่ะ ใช้น้ำยาซักผ้าแทนผงซักฟอกเพราะผงซักฟอกส่วนใหญ่จะผสมแป้งนะคะและเมื่อแป้งถ้าเกิดว่ามันยังติดค้างอยู่บนเสื้อผ้าเรามันอาจจะทำให้บูดและเป็นตัวทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ2อย่าแช่ผ้าค้างคืนนะคะการแช่ผ้าเพื่อทำให้คราบไคลหลุดง่ายก็จริงแต่บางครั้งเราลืมค่ะปรากฏว่าคราบไคลนั้นมันจะเป็นตัวทำให้เกิดแบคทีเรียและเกิดกลิ่นอับนะคะและ3ค่ะตากผ้านะคะ ควรจะเว้นช่องระยะห่างไม่ให้ติดกันเกินไประยะที่ดีที่สุดคือตากให้ห่างกันประมาณ2เซนนะคะเพื่อให้ อากาศถ่ายเทนะคะและ4ค่ะบางท่านตอนนี้ค่ะอาจจะต้องอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมนะคะซึ่งไม่มีพื้นที่ในการตากผ้าที่ใหญ่มากพอเราก็จะเลือกวิธีการอบผ้าค่ะแต่ว่าเวลาเราใช้เครื่องอบผ้าที่เป็นเครื่องอบผ้าสาธารณะใช้ร่วมกันบางครั้งมันจะเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์จริงๆเลยนะคะ ขอแนะนำค่ะให้เราเลือกน้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่ชอบค่ะหยดลงไปในผ้าที่เราซักเสร็จใหม่ๆนะคะแล้วก่อนที่จะเอาเข้าไป ในเครื่องอบผ้านะคะและสุดท้ายค่ะขาดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะเพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มจะเป็นตัวทำให้เส้นใยผ้าฟูนะคะแล้วก็ไปเคลือบเส้นใยผ้ามันเลยทำให้น้ำเนี่ยค่ะระเหยไหลออกมาจากใยผ้าแล้วแห้งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะ จากข้อมูลที่จะให้ในวันนี้ค่ะก็หวังว่าทุกท่านคงจะทราบแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากราคาจากปริมาณอย่างเดียวนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ ปลอดภัยในระยะยาวได้นะคะวันนี้ถ้าเราเลือกได้เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดจากเคมีอันตรายทั้ง5ชนิดนะคะแล้วก็ได้สามารถดูแลร่างกายของเราและดูแล สุขอนามัยของคนในครอบครัวรวมไปถึงสภาพแวดล้อมของโลกใบนี้ที่เราจะต้องอาศัยอยู่ไปอีกนานนะคะเพราะฉะนั้น หวังว่าหลายๆท่านคงจะตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าชีวิตที่เราเหลืออยู่จากนี้ไปเราเลือกใช้ชีวิตให้มีคุณภาพได้นะคะและถ้าใครยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะคะลองติดต่อคนที่ชวนคุณเข้ามาดู ในวันนี้นะคะเพื่อที่จะลองสมัครสมาชิกแล้วได้มีสิทธิ์ใช้สินค้าในราคาสมาชิกนะคะและบางท่านค่ะอยากจะลองเข้าไปดูในช้อปปิ้งออนไลน์ระดับโลกของ Atomy ค่ะเชิญสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนจอนี้นะคะเพื่อที่จะลองเข้าไปเยี่ยมชมไปดูข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าของเราซึ่งมีมากมายหลายประเภทครอบคลุมการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะและ วันนี้ก่อนที่จะจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆคนค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามรับข่าวสารดีๆจาก Atomy Thailand วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
การยึดมั่นในจิตวิญญาณนั้น คือการไม่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือ แต่ให้ความสำคัญและมองมนุษย์เป็นเป้าหมาย อะโทมี่คือเครื่องมือในการทำงาน เพื่อสะสมความสุขของทุกๆคน ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ล้วนขึ้นอยู่กับความคิดของเรา ภาพอนาคตของตัวเราใครต้องเป็นคนสร้างครับ ตัวเราครับที่ต้องเป็นคนสร้างมันเอง พวกคุณต้องวาดมันขึ้นมาเอง เพราะอนาคตเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราวาดไว้ครับ หลังจากที่เราวาดอนาคตของเราแล้ว เราต้องไปยืนอยู่ตรงไหนครับ เราต้องไปยืนอยู่บนอนาคต ยืนอยู่บนความเชื่อของเราครับ นั่นคือการยืนหยัดด้วยศรัทธาครับ ยิ่งความคิดความฝันเราสูงมากเท่าไหร่เราต้องทำตัวยังไงครับ เราต้องทำตัวให้นอบน้อมมากเท่านั้นครับ พื้นฐานในการปฏิบัติตนทุกอย่างเราต้องนอบน้อมเข้าไว้ การนอบน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เวลาเราทำงาน เราต้องบริการอย่างนอบน้อม